พี่ชายแตงโมนำช่อดอกไม้ไปวางที่ท่าเรือรำลึกถึงน้องสาวจากไปครบ1 เดือน พี่ชายแตงโมนำช่อดอกไม้ไปวางที่ท่าเรือรำลึกถึงน้องสาวหลังจากไปครบ1 เดือน ก่อนโพสต์ข้อความแสนเศร้า พี่ชายแตงโมโพสต์เศร้าสุดหัวใจ เวลาล่วงเลยมาจนถึง1 เดือนแล้ว แต่ปมการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ยังคงเป็นปริศนา หลังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะพบร่างไร้วิญญาณในเวลาต่อมา ท่ามกลางความเศร้าสะเทือนใจและคาใจของทุกคนที่ได้ติดตามข่าว เนื่องจากมีหลายจุดที่น่าสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุการตกเรือของดาราสาว รวมไปถึงบาดแผลต่างๆ ตามร่างกาย ที่แม้ว่าจะมีการผ่าชันสูตรรอบสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่สร้างความกระจ่างให้กับทุกคนได้มากนัก ท่ามกลางกระแสข่าวต่างๆ ที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม หอยดายศเดชจบพี่ชายแตงโม ได้นำช่อดอกไม้สีขาวไปวางที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1เพื่อรำลึกถึงการจากไปของน้องสาว พร้อมเขียนข้อความบีบความรู้สึกว่า 1 เดือนที่เศร้าสุดหัวใจ และนี่ก็เป็นข่าวดังทันกระแส แล้วท่านผู้ชมจะไม่พลาดทุกการติดตาม ขอบคุณค่ะ